ไปซ่อมรถกันก่อนนะเพื่อไปแข่งกับไอ้สุดโหดนะ
คุณดูแลตัวเองยังไง วิ่ง แล้วก็อยากวิ่งมากขึ้น วิ่งไม่ไหว ก็เดิน หรือเลือกว่ายน้ำ เราต่างมีวิธีดูแลตัวเองที่ต่างกัน Pulse by Prudential ด้วย AI Technology ที่เข้าใจร่างกายของแต่ละคนได้อย่างลึกซึ้ง จึงช่วยให้คุณดูแลตัวเองในแบบที่เหมาะกับคุณที่สุด สุขภาพของคุณต้องดูแลในแบบคุณ
ไปสู้กับไอ้กากนั่นกันนะ ไปสู้กับไอ้กากนะ ครั้งนี้จะสู้ผมได้เปล่านะ ไปดูกันนะ ครั้งนี้มันจะสู้ผมได้เปล่าก็ไปดูกันเลยนะ มันจะสู้กับผมได้เปล่าวะ มาดิ สู้ก็สู้ดิ มาดิ มาดิ มาไอ้แก่ ไอ้แก่ ไอ้กระปุก มาดิ ไอ้กระโปกอะ กระโปกอะครับ ไอ้คันเนี้ย ของผมมันแรงกว่ามันตั้งเยอะนะ แป๊บเดียวก็แซงมันแล้วนะ เห็นไหม เห็นไหม แป๊บเดียวผมก็แซงมันแล้ว เห็นไหม ครั้งนี้ เฮ้ย เมื่อกี้มันยังช้ากว่ากูเลย ครั้งนี้ทำไมมันไวกว่ากูวะเนี่ย เฮ้ย แรงชิบหาย มาดิ อยากสู้ก็ได้สู้แบบหนำใจนะ อันนี้ผมได้ทำการแซงเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ผมไม่รู้สเปคต่ำมันเล่นได้เปล่านะ ผมไม่รู้สเปคต่ำมันเล่นได้เปล่านะ ไปนะ วันนี้แข่งไปนะ แต่มันก็แข่งแค่แป๊บเดียวเองนะ ต้องผิดเพจแล้วเลยสู้อยู่ครับ โอเคอันนี้อาจจะไม่ใช่การแข่งที่ง่ายนะเพราะตอนนี้มีคู่แข่งสูสีกับเรานะ เราต้อง โอเคตอนนี้มีคู่แข่งสูสี เนี่ยคู่แข่งที่ เคยเป็นในนี้แม่อะไรนะเคยเป็นคู่แข่งของหนูมาก่อน ผมจะต้องชนะเขาให้ได้นะผมเมื่อก่อนที่เคยเล่นน่ะเขาก็เคยชนะผมมาหลายรอบแล้วครั้งนี้ผมจะเอาคืน
ต้อง ทำงาน
ครั้งนี้ต้องเอาคืนให้ได้นะ ครั้งนี้ต้องเอาคืนให้ได้นะ คู่แข่งของผมนะผมไม่มีทางให้เขาทำลายสถิติได้หรอก ผมไม่
ตกพูดรู้เรื่องไหมเนี่ย
แป๊บนึงแม่ ตอนนี้หนูไม่ยอมให้เขาทำลายสถิติได้หนูของหนูได้หรอกแม่ ไม่ห้ามห้ามห้าม นี่เห็นไหมเขาเก่งกับทุกคนเลยนะเห็นไหมทุกคนเห็นไหมเห็นไหมเขาเก่งกับทุกคนเลยนะ เอาจริงนะเขาเก่งกับทุกคนนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแซงมาได้แล้ว ดูกันนะตอนนี้ผมก็พยายามจะแซงคู่แข่งของตัวเองให้ได้นะ ได้คู่แข่งนะ พอดีคนอังกฤษนะ เขามาแข่งกับผมนะเมื่อก่อนนะเคยแข่งกันด้วยกันนะ มันก็หลายปีแล้วแหละไม่ต้องไปสนอดีตนะแต่สนอนาคตมากกว่าที่เราจะได้ชนะนะ ร้อยแก มา come on ครั้งนี้เขาขอให้เล่นอีกรอบนะมาดิเล่นอีกรอบก็ตามใจนะ แต่ครั้งนี้แกไม่มีทางทำลายสถิติของฉันได้หรอก ฉันน่ะเก่งกับแก แป๊บนึงแม่แป๊บนึงแป๊บเดี๋ยวขอครั้งสุดท้ายแล้วแม่เร็ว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 
ใจหนู
ตอนนี้ผมพยายามทำให้เร่งที่สุดแล้วตอนนี้อุ้ย เร็วพยายามไอ้รถนี่ก็ช้าอยู่นั่นน่ะเชื่อไหม ไอ้รถนี่ก็ช้า
แถบ
เดี๋ยวเราก็จะซื้อรถคันอื่นเลยนะ เดี๋ยวรอด่านนี้เสร็จก่อน ตอนนี้นะ ตอนนี้แข่งกับคู่แข่งของเรานะ ใครอยากแข่งกับเขาก็แข่งกับเขาได้เลยนะ เพราะเขาเป็นคู่แข่งของผมนะ ทุกคนจะต้องช่วยผมนะโดยการอันนี้ให้เขาแพ้ไปนะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมนะ พยายามชนะคู่แข่งให้ของเขาให้ได้นะ พยายามให้เขาแบบไม่อยากเล่นเกมนี้นะ พยายามเลยนะ สำหรับคนที่ได้เกมนี้มาเล่นนะ แกไม่มีทางหรอก ก็ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ